สวยกว่าเนาะเพื่อนก็ไม่อยากกลับพี่ก็เลยว่าปู่ปู่ใหญ่นะให้ให้มาเอากลับ
ค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
อืม ก็คือต้องมาเอากลับ เราพญานาคราชเราพญานาคทั้งหลายในน้ำโขง ภูมิที่อยู่ตรงนี้ พนางงูขาวหลวงปู่ลิ้นภูเหล็กไฟลูกมาขอนำพญานาคลูกกลับบ้าน สาธุ อย่าเข้าไปเอเรียนี้เนอะเออเพราะว่าเอเรียน ตอนนี้มัน ยังทำพิธีไม่ได้
อืม
พิธีจะทำได้ก็ต่อเมื่อช่วง เวลาโพเพหรือว่าเวลาที่ อ่ามันจะเริ่มค่ำมันถึงจะทำพิธีได้ถ้าทำตอนนี้เนี่ย มันร้อน
อ๋อ
ก็ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
พี่รถแล้วแล้วแล้วตอนเนี้ยค่ะเห็นฐานท่านเนี่ยมันเริ่มดินมันทรุด
อ่าหลังจากที่พี่รถเอาไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอกาสท่านจะ พังสลายลงถ้าเราไม่เปลี่ยนหัว
แสดงว่าหมายถึงว่าในอนาคตทันทีหลังจากคืนนี้ช่วงนี้ถ้าพี่รถทำพิธีเสร็จแล้ว พยาน
ไม่ใช่ไม่ใช่จะล้มลงทันที
อ่ะอ่ะแต่
ต่อไปในอนาคตเขาก็จะพังสลายลงไปเอง
ท่านพ่อปู่เนี่ยนะคะ แล้วมีวิธีแก้ไหมคะ
พี่ก็ยังบอกว่า ไม่ใช่ภูมิเขาภูมิเขาคือต้องเปลี่ยนเป็นเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมว่าหงอนพญานาคที่เขาสร้างเนี่ยเบี้ยตรงนี้เนี่ย มันไม่เหมือนเบี้ยเหมือนเบี้ยพญานาคคือมาดูทางฝั่งนี้
อ่ะอ่ะอ่ะจ้ะ
เบี้ยมันจะแผ่ออกเป็นหัวงูตัวข้างล่างก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปขึ้นลำเป็น เป็นหัวเสียนพญานาคใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถูกไหม
อ่ะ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 
เนื่องจากว่าภูมิที่จริงๆเขาก็อยากให้สร้างเป็นงูแต่ว่าคนที่นี่ภาพที่มาบอกว่าเป็นนาค เขาก็เลยคนปั้นเนี่ยเขาก็เลยมีตอนที่เขาปั้นน่ะมันก็เลยทำเหมือนกับ ไปเป็น
เป็นงูก่อน
เป็นงูก่อน
ไม่ใช่เป็น
เป็นเป็นทรงขึ้นไปเนี่ยนะ
อืมแสดงว่าการที่ตอนเนี้ยสิ่งที่เห็นได้ชัดคือเริ่มมีฐานเนี่ยเริ่มมีมีช่องว่างมีดินทรุด
อืม
แสดงว่านี่คือการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งไหมคะ
แบบไหน
ส่งสัญญาณว่าต่อไปเนี่ย รูปปั้นพญานาคอันเนี้ยอาจจะไม่ได้มีแบบนี้อีกแล้วหรือเปล่า
ก็เหมือนที่พี่พูดน่ะถ้าถ้าชาวบ้านรวมใจกัน กลับไปเป็นหลวงปู่ลิ้นแล้วก็สร้างเป็นนางงูขาวแล้วก็ให้มันเป็นสตอรี่ของของบ้านกกอกว่า ตอนตำนานของผาแอบ เราพูดถึงปู่ลิ้น เราพูดถึงนางพญางูขาวที่หลวงปู่ลิ้นเคยเล่า ซึ่งยายอุ่นก็เคยเล่าให้พี่เนาะว่ามันตรงกับที่พี่ ที่พี่ถามเพิ่นถามปู่หรือภูมิที่ ดังนั้นแล้วมันก็จะมีความผาสุกหลวงปู่ก็จะได้ลงมาปกปักรักษาชาวบ้านกกอกให้มีความผาสุกก็แค่นั้นเอง
อืมค่ะพี่รถแล้วตรงตรงตรงนั้นที่มันดูลึกลงไปเดินไปดูหน่อยไหมพี่มันมันเป็นอะไรไหมหรือเป็นเพราะโครงสร้างหรือเพราะมันมีอะไร
เนาะ เอาวันนี้ดีกว่า
เนี่ยอันตรงนั้นอ่ะ
พี่รถ พี่รถไม่มีเจตนาจะมา อ่าวิจารณ์เดี๋ยวเดี๋ยวไม่วิจารณ์ไม่ทำอะไรวันนี้พี่รถแค่
แต่ใน อ่า
มีเจตนามานำพญานาคพี่รถกลับบ้านแค่นั้นเองเนาะ
อืมอืมอืมค่ะ
ถ้าพี่รถอะไรพี่รถจะตอบได้พี่รถจะตอบแล้วอะไรที่พี่ อันนี้พี่ไม่จะไม่ไปวิจารณ์มันส่วนนี้มันคนละส่วนกัน พี่รถแค่ วันนี้พี่รถแค่จะมาเอาพญานาคของพี่รถกลับบ้าน
ค่ะค่ะ
อืมแค่แค่แค่ว่า
อ๋อ
พี่รถพี่รถต้องการมาเอาพญานาคพี่เพราะเกมมันจบแล้วเรื่องมันจบแล้วเข้าใจไหม
อ่าค่ะค่ะ
เออพี่รถแค่ว่าจะรอเวลาเอา เอาพญานาคพี่รถกลับบ้านเพราะว่า
สวัสดีค่ะอยู่ฮันนี่ซีกกอกนะคะ
ก็ตั้งแต่ที่ สามเดือนที่ท้าทายเนาะหมอปลาบอกว่า เอาพี่ไปทำอีงูเขียวหางไหมอะไรสารพัด ก็ติดอยู่ตรงนี้ว่า ปู่เขาก็สำแดงให้เห็นแล้วว่า ปู่มีจริงไปตามหาพรานเก่ง ติก็ได้สัมผัส ไปตามหาพรานเก่ง ไปตามหาพระ ที่เมืองอุบลก็เห็นแล้ว ดังนั้นปู่ก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยที่ลุงพล จริง ๆ แล้วพี่ก็ให้โอกาสนะที่มาที่นี่หลายครั้งอยากให้ลุงพลเนี่ยไปแก้เพื่อจะ ซอฟทุกอย่างลงแต่ลุงพลไม่รู้พูดถึงว่าแต่ก็เราก็ไม่พูดแล้วมันคือ ทุกอย่างเกิดจาก วิบากกรรมของทุกคน แต่พอถึงวันเนี่ย มันก็จะคลี่คลายในทางที่ดีทุกอย่างมันมีทางออกที่ดีได้แหละ บุญกุศลมันก็จะนำพาเอง วันนี้พี่รถไม่ได้แค่ว่า ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาไล่ใครหรืออะไร แค่พี่รถอยากมาเอาพญาพี่รถกลับ ที่วันหนึ่งคนคนหนึ่งที่บอกว่าบอกตัวเองว่า ผมไม่การันตีใคร ผมไม่อะไรใคร อยากให้เขารู้ว่า จริง ๆ แล้วเหมือนที่พี่พูดในวันนั้นเนี่ย ที่เขาว่าพี่มาขอพูดกับเขาดีๆ ว่า เออ พี่อยากบอกหนึ่งสองสามว่าเราควรจะไปแก้อะไร เราไม่อะไร แต่วันนั้นเขากลับ